วัสดีค่ะ นี่เป็นซากุระพันธุ์ดอกกุหลาบ ยังตูมๆอยู่ ยังไม่บาน อีกประมาณ 2-3 วันอาจจะบานเต็มต้นค่ะ จะพาเดินไปดูเห็ดถั่วนะคะ ครึ้มมาอีกแล้วฟ้า นี่ ยังไม่บาน ส่วนนี้เป็นแปะก๊วย ใบเยอะๆค่ะ ใบยังเล็กๆอยู่ ทุกต้นใบประมาณนี้ ฟ้าครึ้มภาพเลยออกมาดำๆ และนี่ก็ไม่รู้ชื่อต้นไม้ค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ดอกจะคล้ายๆดอกพยอม สีเหมือนดอกพยอมค่ะ ปลูกไว้หลายต้นดูสวยดี กว่าจะถึง กว่าจะไปเจอเห็ดถั่วคงผ่านต้นไม้อีกหลายต้นค่ะ ยังไม่เยอะ ต้องเก็บแล้วค่ะ อุ้ย โอ้ย ทำดอกเขาหลุด นี่ก็จะแก่แล้วค่ะ ทำดอกหลุดซะแล้ว อันนี้ นี่ยังไม่เห็น ส่วนอันนี้ลองดูสิ นี่ก็เป็นดอกเห็ดค่ะ ที่ดินแตกๆ อุ้ย ทำดอกเห็ดหลุด น้องเถิบมา นี่ยังไปโดนเขาซะแล้วค่ะ นี่ถมไว้ กลบไว้ ใส่หน้ากากมันหายใจ ออกซิเจนไม่พอค่ะ ไหนอันนี้ดูสิ อันนี้ก็ยังมองไม่เห็น ดอกนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ดูสิ ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นดอกเห็ดค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกนี้ เนี่ย ดอกใหญ่เนี่ย ดอกใหญ่ โอ้ ขาเบ้อเริ่มเลย นั่นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ น้องมองคนไหมนะ อาจจะได้ยินเสียงผิงนะคะ ตรงไหนอีกเนี่ย กระจัดกระจาย นี่พอนึง เก็บไปดีไหมเนี่ย เก็บไปเถอะ กลัวคนอื่นเห็น น้องอย่ามาเหยียบนะ มองยากสีจะคล้ายๆกับเศษไม้เนี่ยค่ะ นี่ดอกเล็กๆ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ แต่คงแกรนแล้วค่ะ แล้วก็ต้องเอาไปเพราะว่า เป็นเห็ดที่แกรน น้องเลียดน้องเถิบ อันนี้ก็แกรนแล้วค่ะเนี่ย นี่ ที่กำลังจะเกิดค่ะ เก็บดอกนี้ไปก่อน นี่ แล้วนอกนั้น ปล่อยไว้ก่อนให้โตค่ะ อันนี้ก็เก็บไปได้แล้วแกรนแล้วค่ะ นี่ นี่อีกค่ะ นี่ ดอกอ้วนจุ้มปุ๊เลย ส่วนอันนี้ปล่อยไว้ก่อน ตรงไหนอีกนะเมื่อกี้ ตรงไหนอีกนะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ย กลุ่มเก่าที่คราวที่แล้วเกิดมาเป็นเดือนเลยค่ะ ในช่วงหน้าหนาวช่วงนั้นนะคะ ดูดอกนี้สิ เนี่ย โอ้ มีขา เหมือนตุ๊กตาเลย ดูให้ดีค่ะ มีคิ้ว มีตา มีจมูก มีปาก นี่อีก โอ้ย 3 ดอก 3 ดอกติดกันเลย เดี๋ยวก็เกิดมาอีกยังมีดอกเล็กๆนะคะ อันเนี้ย เก็บไปเถอะ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวคนมาเห็นแล้วก็มาเหยียบ ตรงไหนอีกนะ ที่เก็บไปวันนั้นนะคะ ว่าจะต้มเอาไว้แกงวันอื่น จะไปซื้อ ผักกระยงที่ไชน่าทาวน์ ไม่ได้ไปซื้อ อุ้ยมันนี่มือไปโดนแล้วต้องถอนเลยนั้นดอกนั้น ปล่อยไว้แบบนั้นค่ะ เลยแกงใส่ ต้มใส่กุ้ง แล้วเติมผักบุ้งเปรี้ยวค่ะ ไม่อร่อย เห็นไหม คนเหยียบแบนแต๊ะเลย เสียดายมากค่ะ ดอกเล็กก็ต้องเก็บ เพราะว่าคนมาเหยียบค่ะ เสียดายมากเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เล็กๆก็ต้องเก็บ ตรงเกสรนะคะ ตรงกลางเนี่ย หวานหวานชอบกินค่ะ ตรงกลางๆเนี่ย หวานดี ไก่ <laughs> ทำเป็นไก่มาเก็บดอกเขี้ยวสิงโต <laughs> ว่ามีคนมองเห็น มีคนนั่งมองอยู่ในรถเลยไก่มาเก็บดอกเขี้ยวสิงโตค่ะ ตรงนี้เกิดเร็วนะคะ คงจำได้เป็นรุ่นที่เพิ่งเก็บไปเมื่อประมาณเดือนพฤศจิเนี่ยค่ะ แต่ช่วงนี้มันไม่มีใบไม้มาปลูก ดอกเล็กๆก็เลยต้องเก็บ เดี๋ยวคนจะมาเหยียบ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ คนยิ่งจะมาเดินเล่นแล้วก็มาเหยียบค่ะ มีอีกไหม ตรงนี้ก็น่าจะใช่นะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ย อาจจะใช่แต่ว่ายังมองไม่เห็น เป็นกระเทียมนะคะ โอ้ย ต้นหลุดมาอีกแล้ว ตรงนี้อีกค่ะ เอาใบไม้มากลบไว้ เสียดายจังเลยเนี่ยค่ะ ตรงนี้อีกเนี่ยค่ะเนี่ย ยังเป็นดอกเล็กๆอยู่ คนจะมาเหยียบจังเลย นี่ตาไม่ดี เนี่ยตรงจุดเนี้ยค่ะ ถ้าเห็ดออกตรงจุดแบบเนี้ย คนไม่เหยียบ เพราะว่ามันมีต้นไม้ มีกิ่งไม้ขวางอยู่ เห็ดกับใบไม้แห้งสีคล้ายกัน มองยาก นี่แหละค่ะที่เก็บมา น่าจะ 41 หรือ 42 ดอกจำไม่ได้ค่ะ <laughs> คนไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นเห็ด เขาคงนึกว่าเป็นเห็ดเน่าก็ได้ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ ดอกเห็ดที่ไปเก็บส่วนมากจะเป็นสีแบบนี้ มีไปเจอที่เป็นดอกสีขาวก็ตอนที่ไปเกิดในสนาม พอล้างก็เกลี้ยงเกลาค่ะ อีก2วันไปดูอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าเห็ดจะทยอยออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนา ปีที่แล้วเดือนมิถุนาอากาศเริ่มร้อนเห็ดถั่วไม่ออกมาเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ซากุระตรงขอบสนามนั้นกลีบร่วงเกือบหมด เหลือแต่ก้านดอกที่เป็นสีชมพูค่ะ วันนี้ก็มีคนเข้ามาเดินเล่นในสวน เอาผ้ามาปูนั่งอยู่ตรงนั้น 4-5 คนค่ะ ส่วนนี้เป็นพริกรอดูว่าจะเป็น Carolina Reaper หรือเปล่า อันนี้เป็นต้นกระติบข้าวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นย่านาง ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ